ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะ ถือว่าเป็นยอดเขาคีรีเนี่ยที่สูงที่สุดเลยนะ ที่จังหวัดนครสวรรค์นี่แหละนะครับท่านผู้ชมนะ ตอนนี้คือเป็นบรรยากาศ นะครับ ดีๆ อากาศดีด้วยวันนี้นะ ก็ได้ยินเสียงรถที่เขากำลังขับเคลื่อนเลื่อนย้ายเลื่อนย้ายขึ้นมาบนนี้นี่คือจุดสูงสุดของจังหวัดนครสวรรค์นะผู้ชมนะครับ นี่คือเขาคีรีวงศ์นะครับบางคนมานครสวรรค์เนี่ยไม่เคยมาตรงนี้ นะครับ ขอเชิญนะเรียนเชิญท่านผู้ชม และผู้ฟังที่ นะมาได้นะครับ เขาไม่มีข้อห้ามการใดนะครับ ใครก็มาได้นะครับ ตรงเนี้ย ตรงนี้มันอยู่ตรงไหนบางคนถาม ตรงนี้ก็คือเข้ามาในชั้นเมืองของนครสวรรค์นะผู้ชมจะเห็นอยู่นะครับ ว่าจะมีสถานที่ที่อยู่ที่ชั้นในที่เป็น